สวัสดีครับ อยู่กับนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละสามนะครับ มาถึงบ่อทรายแล้วครับ โอ้นี่ตัวเขานี่ นี่ โรงงานนรสิงห์ครับ อืม เดี๋ยวต้องเอาใบนี้ให้รถตัก นู่นผมไปเอาเนี่ยนะกรวดตรงนู้นนะครับ โอ้ ดูดมาแล้วนะ โอ้ ด้วยเจ้าหลงนะฮะ ดู ต่อไว้เลย กลัวตกเด้ มันไม่มีไอ้ที่เสียบ เสียบตัวนี้ครับ ตอนแรกผมว่าจะไม่ต่อนะ เพื่อมันบิดให้มันมันตึง แต่มันก็ไม่ตึงมากนะครับ ต้องเดินลงมา เปิดตัวนี้ตลอดเลยครับ นี่ โอ้ โอ้ดูมือ ต้องไปทำใหม่ครับ ต้องทำขาตัวนี้ใหม่ เบี้ยวหมดเลย อู้รถ เข้ามาเยอะ อู้บอดูดเขาใหญ่จริงๆ ใส่ตัวลูก สองตัวแม่ก็สองครับแล้วก็ต้องเพิ่มเพิ่มอีกนิดหนึ่งมันจะได้ สี่สิบเจ็ดสี่สิบหกพอดี โอ้แม่น้ำ โอ้ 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 กี่แรงเนาะนี่คันนี้นี่ อู้น่ากลัวเด้ โอ้ โอ้นนรองเท้าหลุด เอาเอาแม่มันใส่ให้แม่มัน สองตักแล้วก็แถมอีกนิดหนึ่งตัวลูกก็ใส่สองพอ ครับ <laughs> โอ้อะไรนะ เก้าหกหก เค หนึ่ง เก้าร้อยแรงมาเลย อู้ แรงจริงครับ โอ้ นี่ แล้วก็ใส่อีกนิดหนึ่งครับ พอเติมน้ำมันมาประมาณสามพันครับเมื่อกี้ แต่ตอนเขาใส่ให้อ่ะไอ เที่ยวที่สองอ่ะมันนิดเดียว มันได้สี่สิบ สี่สิบหกตัน กว่าๆนี่แหละ ต้องลงแล้ว ใส่ตัวลูกแล้วครับ นี่ ชึบ สุดยอด โอ้ เอาทำไมน้ำมันไหลไปทางนี้ น้ำไหลไปนี้ครับ ไอ้ทางนู้นก็ไหล โอ้รถมาต่อคิวยาวเหยียด โอ้มาต่อคิวอีก คันหนึ่งแล้วครับ บ่อนี้มีรถเข้ามาเยอะครับ อยากแกะออกมากเลยติ๊กเกอร์สีแดงนี่เดี๋ยวจะถามเขา อะไรเนาะ ใครเจอก็เปิดแตรทักทายได้นะครับ คันนี้เลยครับเขียวๆเจ้าหลง สองสี่ฮะ จะวิ่งไปมาไปมานรสิงห์นี่แหละนะครับ เห็นเขาว่าให้วันวันละห้าเที่ยว โอ้ยอันนี้ได้สามแล้วครับ ข้าวเช้ายังไม่ได้ ชั้นเลย <laughs> เออ อันนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วครับก็ยังไม่ได้ กิน มี น่าจะเป็นลูก ลูกเจ้าของบ่อทรายหรือเปล่าเห็นแก แกไปมาไปมา กับ กับลุงลุงที่เป็นบ่อทรายนะครับ ลุงเจ้าของบ่อทรายอ่ะแก ชอบมาครับ แล้ว มีพี่ ที่มากับลุงเจ้าของบ่อทรายแกก็ถามว่า กินข้าวยังยังครับตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ได้กินเลย ผมกินอะไร ผม ตื่นตื่นมาแบบผม ไม่มีเวลาทำทำกับข้าวกินข้าวก็เอามาอยู่นะครับ ยังไม่ได้ <laughs> หุงอะไรเลย มีแต่ซื้อกินซื้อกินครับ พวกนู้นตรงนู้นน่ะรถเราเยอะ มันไม่ค่อยเห็น ติดฟิล์มอะไรหรอกครึ่งแบบนี้นี่ ผมมองไม่เป็นนะแบบนี้เนี่ย เห็นไหมนั่น ที่ดำดำ บะยกขึ้นน่ะ สี่สิบหกสามเก้าศูนย์ครับ สี่สิบหกสามแปดศูนย์ เมื่อกี้เห็นสี่สิบหกสามเก้าศูนย์ ทีนี้ก็สี่สิบหก โอ้จะรักสี่สิบหก หกสามแปดศูนย์ นี่ครับรถรอรถรอจอดอยู่ตรงนี้เลย เออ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  เซงไม่ดูตามมาตาเรือครับเออ บกเนี่ยครับ เงือก <laughs> โอ้ดูครับ รถรอรอ ก็ พอขับได้ครับ ก็จะพยายามขับแบบเอวอ่อนนะฮะ ไม่เอวแข็ง โอ้วัว โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยวัวเนี่ย น่าจะ อะไรนะที่นี่ มันเป็น แถวนรสิงห์นะครับ จังหวัดหรือเปล่าเขาเรียกจังหวัดนรสิงห์หรืออำเภอ นรสิงห์นี่แหละ ไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบไม่รีบ ก็ถ้ามาอีก เที่ยว ก็ได้อยู่ครับสี่เที่ยว แต่ไม่รู้ว่าเขาเปิดเวลาเท่าไหร่ น่าจะ ตีห้ามั้งเขาเปิดบ่อทรายนี่เนี่ย แต่เห็นเขาว่าปิดประมาณสี่โมง สี่โมงบ่ายสี่โมงครับ น่าจะได้อยู่วันนี้สี่เที่ยวครับ แต่เจ้าของเขาอยากให้ ให้ได้ห้าเที่ยว เกินไปหัวหน้าห้าเที่ยว แค่สี่เที่ยวนี่ยังไม่ได้หยุด หยุดกินข้าวเลยครับ อันนี้เขาเช่าเช่ารถ เช่ารถเท่าแก่ผมมาครับอันนี้ เห็นว่าเช่าเดือนละเก้าหมื่นมั้ง เห็นเขาพูด มันเป็นอำเภอปาหมก แถวนี้นะครับเป็นอำเภอปาหมก หมู่บ้านเอกราชอะไรสักอย่างนี่แหละเมื่อกี้นะอ่าน อันนี้อะไร โครงการ ทางเขานี่คดเคี้ยว โค้งหลายโค้งมากเลยครับ ถ้าได้ไปถึงถนนใหญ่นะครับก็ เร็วอยู่พอสมควรอยู่นะครับ ประมาณหกสิบ ความเร็วอยู่ที่หกสิบ หกสิบห้าครับ ก็ กำลังพอดีครับความเร็วประมาณนั้น รถเรามันแก่ มันเก่าแล้วครับ หมู่บ้านทำกลอง ทำกลอง ทำกลองเอกราช ใจคอก็ อยากพาลูกเมียมา มาอยู่ด้วยนะครับ อยากให้ว่าเปิดหูเปิดตาดู วัวลักวัวไปเดี๋ยวนี้เลยโอ้ยมากินอยู่บนถนน ก็อยากให้มาเปิดหูเปิดตาดูหมู่บ้านเอออ่า ที่นี่ที่นั่น มัน แบบไหนยังไง มันเหมือนบ้านเราไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ โอ้ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ครับผมขอบคุณครับ <laughs> โอ้รถนั้นมาทันแล้วครับ ผมไม่ขับเร็วครับผมขับไปเรื่อยๆครับ โอ้ทางนี้ก็มี อืม แต่พวกเขาเขาขับเร็วครับเพราะพวกเขาทำเที่ยว ผมไม่ได้ทำเที่ยวเด้ผมอ่ะ ขับไปเรื่อยๆ เขาไม่ได้จ้างผมเป็นเที่ยวครับเขาจ้างผมเป็นรายเดือน ถึงแล้วครับถนนใหญ่ ผมก็ต้องไปยูเทิร์นครับ ทางโน้นไม่รู้ว่าไปไหนครับทางโน้น โอ้ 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 แรงครับโอ้ เออ รถเยอะครับรถเยอะ โอ้เมื่อกี้เห็นพ่อด้วยเมื่อกี้นะ ขับรถผ่านครับ โอ้งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ